นี้เข้า พญายมราชก็จะมีวิธีถามอะไรต่างๆที่ทำให้เราระลึกนึกถึงบุญแต่มักจะตอบกันไม่ได้จะพรั่งพรึง จะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ นึกได้ไหมว่าเคยทำบุญอะไรเนี่ย หัวใจกำลังจะวายมันนึกไม่ค่อยออก ถ้าทำบุญสม่ำเสมอแต่ว่าจิตในช่วงที่ไปนั้น ไม่หมองไม่ใสนั้นยังพอนึกได้
ครับ
จะมีคำถามคำตอบเลยซึ่งเราควรจะศึกษาวอมๆไว้ก่อน เผื่อไปถึงนั้นถ้าท่านถามมาเราจะได้ตอบได้ถูก
ครับ
ศึกษาไว้ใครพร้อมที่จะไปก็มาศึกษากัน เราก็ต้องพูดให้เข้าทางของเราให้ได้นะ
ครับ
เวลาไปนั่นนะ นี่ เจ้าเคยทำอย่างนี้ไหม เคยครับแต่ ผมก็เคยทำอย่างนู้นด้วย
อ่า
เคยเป็นผู้นำบุญเคยนู่นเคยนี่งั้นเปลี่ยนภาพเดี๋ยวจูงกันไปได้เรื่อยๆเลย หรือดูนี่ไปเสร็จ เจ้าเคยบวชพระไหม เคยบวชคนอื่น อะไรอย่างนี้
ครับ
หรือเคยเห็นคนอื่นบวชใช้ได้ เจ้านึกให้ดีๆสิ เนี่ย แล้วก็เห็นพระที่เดินผ่านมาไม่ตอนเช้าที่เขาบิณฑบาตนั่นนะ โอ้มาเยอะแยะเลยจิตเริ่มอย่างนี้ไง ท่านก็จะจูงใจไปเรื่อยๆหวังจะช่วยแต่ถ้าบาปหนักๆก็พูดอะไรก็ไม่เคยเห็น
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมพระบิณฑบาตที่ผ่านมา ไม่เคยเห็นเห็นแต่นกพิมิน บินผ่านไปนู่นอีก มันอย่างนี้ พญายมราชสั่งลงโทษเลย คือภาพบุญไม่ค่อยมีมีแต่ภาพบาปปรากฏเกิดขึ้น ก็จะสั่งลงโทษ เอาไป ลงนรกยมโลก ยมโลกนี่ยังโทษเบาก็ถือเป็นลหุโทษนะเบากว่าอุสธนรกขุมบริวาร ทรมานน้อยกว่า และเบากว่ามหานรกมาก นี่แล้วก็จะฉุดกระชากลากตัวกันไป โดยไม่มีความสงสารอะไรเลย มาแล้วมายืนอยู่บนถนนวงแหวน ถนนวงแหวน ที่บนรอบหุบ ซึ่งในนี้จะเป็นแอ่งกระทะ ไฟลุกโชน เนี่ยลากมาจากหลายอาคารทีเดียวจะมาบนถนนเนี่ย
ครับ
ซึ่งบนถนนเนี่ยจะมีทั้ง ผู้ที่จะไปสู่สุคติก็ใช้ถนนเส้นนี้
ครับอ๋อ
ไปสู่ทุคติก็ใช้เส้นนี้ ถนนวงแหวนมันจะแบ่งเป็นสองซีก คนละซีกกัน สองเลน เลนหนึ่งไปสู่สุคติอีกซีกหนึ่งเอาไปลงทัน เพราะนั้นผู้ที่ไปสู่สุคติก็เห็นพวกไปสู่ทุคติ เห็นแล้วก็เฉาเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ส่วนอีกทางนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมองอะไรเลยเนี่ย ระหว่างทางนี่จะได้ยินเสียงโอดโอย มีทั้งเสียงทั้งแสงทั้งภาพทุบท้องกันอยู่เนี่ยอยู่ในนี้เลย แล้วก็ พอไปสุดขอบ นี่ เขาก็อึกลงไปเลยใช้อาวุธยาวปึกลงไป เพราะมันไม่ยอมลงกันนะไฟทางนั้น
อ๋อ
นี่จับโยนกันลงไปเลย โยนกันลงไปข้างล่างเลย ผลักลงไปโยนลงไปยันลงไป
ครับ
เอาหอกแหลมแทงลงมั่ง เพราะเขาไม่สมัครใจลงกันทุกคนเลย
ครับ
และไม่น่าเชื่อแต่ก่อนพวกนี้เคยเป็นญาติกันนะเนี่ยตอนอยู่ในมนุษย์แต่กรรมต่างกัน พอไปตรงนี้แล้วก็ต่างคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ลืมความเป็นญาติไปเลย
ครับ
มันตัดภพตัดชาติกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุยกันเนี่ย ก็ลงมาก็มีลักษณะอย่างนี้ ลอยเลยเลี้ยวปลิวลงมาอย่างกับแมลงเม่าเข้ากองไฟ ในนั้นเนี่ยไฟจะลุกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ยาวนานทีเดียว ตายเกิดตายเกิดอยู่ในนั้น และในนั้นเนี่ยจะมีทันทรมานที่หลากหลาย นี่แค่เป็นหนึ่งในยมโลกทั้งหลายนะ แล้วแต่ละยมโลกก็จะมีจุดเด่นๆอย่างที่นี้เราไปเน้นที่โลหะกุมพี หลุมนี่อย่าไปนึกว่าเล็กนะ
ครับ
ลงหุบมาเลยแหละ ลงมาเยอะแยะไฟ ร้อนแรงมากกว่าดวงอาทิตย์ นี่ดู ลอยกันลงไปเลยนะ ภาพการโยนลงหลุมด้านข้าง โยนกันลงไปอย่างนี้เลยทั้งหญิงทั้งชายโดนหมด โดนหมดแล้ว โยนลงไป นี่ภาพขยายการโยนลงหลุมด้านข้างนี่ภาพขยาย ขยายจะได้เห็นชัดๆโยนกันอย่างนี้แหละ โยนกันลงไป เนี่ยโยนลงมานี่ หมดสุภาพสตรีก็โดน โยนลงมาหมด นี่ ถึงก้นหลุม นี่เฉพาะที่ใกล้ผนังหินนะยังไม่ใช่อยู่ตรงกลางๆ ถ้าตรงกลางๆจะโดนหนัก ถ้าใกล้ๆก็โดนไม่ค่อยหนักโดนหอกโดนดาบโดนอะไรสารพัดทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งปวด ในเมืองมนุษย์เนี่ย ถ้าโดนแทงเนี่ยตายทีเดียวแต่ในนี้ตายหลายที ตายนับครั้งไม่ถ้วน นับครั้งก็ไม่ถ้วนเลยพอตายเกิดตายเกิดตายเกิดเกิดมาโดน ทรมานอีกอ้าวไฟเผาอีก เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ลานก้นหลุมนี่แหละดูดีนะ นี่ใครที่จำเป็นจะต้อง ลงไปก็ศึกษาเอาไว้ ลองดู นี่โลหะกุมพี หม้อเหล่านี้มีหลายขนาดนี่ขนาดเล็ก โลหะกุมพีมันจะจมลงไปในดินแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาตรงขอบนั่นแหละ เนี่ยหลากหลายเยอะแยะเลย ร้อน แล้วก็โดนกันทีนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปี
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ภาพขยายการพาตัวไปลงหม้อเหล็ก ต้องฉุดกระชากลากกันลงไปเลย
ครับ
ฉุดกันไปเลยแล้วเนี่ย ก็จะไปถึงไอ้หม้อเหล็กได้เนี่ย มันก็อยากไปหรอก แล้วในนั้นมันก็ร้อนด้วย ก็ต้องลากกันไปทุบท้องกันไปแทงกันไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มาดูใกล้ๆภาพขยาย
อ๋อ
การลงทันในหม้อเหล็กนี่
อ๋อ
โยนลงไปแช่อย่างนี้นะ
อ๋อ
แน่นไปหมดเลย บางพวกโธ ร้อนก็ตะเกียกตะกายมาปากหม้อเขาก็ยันอึกลงไปอีกไม่ไปเขาก็แทงเอา อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ทุกข์ทรมานมากแต่เจ้าหน้าที่ก็อยู่นี่เขาไม่ร้อนหรอกนะเพราะเขาไม่มีกรรม ทีนี้ก็ มาดูภาพรวมของหม้อ
อ๋อ
ขนาดต่างๆนี่
อืม
หม้อ ในระดับล้าน คือสัตว์นรกเป็นล้านเลย
อ๋อ
อยู่เยียอยู่ในนั้นนะ นี่หม้อหลักแสน อันเล็กลงมาหน่อย เราจะเห็นสัตว์นรกชัดเจนขึ้นเพราะหม้อมันเล็กลง หม้อ ในระดับหมื่นเห็นไหม หม้อหลักพัน นี่เราจะเห็นเนี่ยชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆหม้อ หลักร้อย ชัดขึ้น หม้อหลักสิบ
อืม
เลือกเอานะ เลือกดูเลือกดู
ครับ ครับครับเลือก
ไม่ใช่เลือกไปอยู่
ครับ
หม้อแบบเดียว อย่าลืมนี่ละหุโทษนะนี่โทษเบาที่สุดในยมโลก ยังไม่ใช่อุสธนรก ยังไม่ใช่มหานรก ทีนี้เราก็ดูว่า ภายในหม้อเนี่ย ความร้อนเนี่ย ของโลหะเหลวเนี่ยมัน พัด สัตว์นรกเนี่ยขึ้นอย่างไร เราก็เลือกหม้ออยู่ใบหนึ่งซึ่ง ขนาดจุไม่มากเท่าไหร่
ครับ
จุในระดับในหลักหมื่น เราก็ตัดข้างๆให้ดู
อ๋อ
นี่เราจะเห็นหม้อฝังลงไปในดินนี่โผล่เข้ามาหน่อยนี่
ครับ
จากปากหม้อก็จะวนไปถึงก้นหม้อเนี่ย ในพระคัมภีร์บอก บางหม้อนะ
ครับ
30,000 ปีถึงก้น ลอยขึ้นมาอีก30,000 ปีนี่ 30,000อีก 30,000นี่นะ
โอ้โห
อย่างเงี้ยเดี๋ยวระเบิดตุ้มตุ้มแบบภูเขาไฟ
อ๋อ
ลาวาเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้ม
ครับ
ทีนี้ก็มาภาพ สัตว์นรกพยายามแหวกว่ายมาที่ขอบหม้อ แต่ถูกยันกลับไปเลยเนี่ยว่ายเข้ามาเลย อึกเข้าไปเลยเด้อ นี่หอกมั่งปีนก็ไม่ได้ก็ทุ่มลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลย ปะโถมันร้อนเหลือเกินน่ะร้อนอันยาวนาน ถ้าพวกหมดกรรมจากหม้อใบนี้เนี่ยมันจะว่ายมาที่ขอบปากหม้อแล้วถูกดึงกันไปเจ้าหน้าที่ก็จะดึงกันไปเขาช่วย ช่วยเห็นไหมพอหมดกรรมแล้วเนี่ยเขามีอารมณ์ช่วยเลยมันจะว่ายมาได้ว่ายมาช่วยช่วยช่วยแต่ช่วยทำอะไรดูต่อ นี่ลากกันมาแล้วเนี่ยพามาหาผู้จัดการหม้อ มาดูบัญชีว่าหมดกรรมหรือยังถ้ายังไม่หมดควรจะเอาไปลงหม้อไหน เป็นไง ดูผู้จัดการหม้อรูปหล่อกับใครเพื่อนก็จะมีเครื่องประดับแล้วก็จะมีบัญชีที่ถืออยู่ นี่ก็มาก็ได้สบายกันมาสักหน่อยหนึ่งอ่านไปอ่านมาแล้วเห็นสมควรว่าต้องเอาไปลงอีกหม้อ นี่ผู้จัดการหม้อก็บอก ไป ต่อไป แล้วก็เลยลากคอกันไปเลยละไม่ให้เดินไปเองกลัวช้านี่บอกไม่ไปเห็นไหมลากกันไปเลยแต่ ก่อนจะถึงหม้อดูกรรมแล้วว่าก่อนที่จะลงหม้อจะต้องทำอย่างนี้ก่อน ต้องผ่าท้องแล้วลากไส้ออกมาก่อน บางพวกก็สับ คือเหมือนเราเอาหมูมาแล้วเอาปังตอสับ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 รวมกันก่อนใส่หม้อ บางพวกมีกรรมอีกชนิดหนึ่งคือ ไม่ลากไส้แต่ตัดคอกันเลย ความรู้สึกของสัตว์ในโลกนี่รู้สึกแม้